สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม JayJarern นะครับ ในวันนี้เราจะมา review unbox นะครับ แล้วก็ทดลองดมกลิ่นน้ำหอมตัวใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ MFK <laughs> ต้องขอบคุณแบรนด์ Pony Stone นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณช่องพิชชี่นะครับ และรายการคนมีเซนส์ด้วย เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยทาง Pony Stone เนี่ยเขาส่งน้ำหอมให้กับทางคนมีเซนส์นะครับ แล้วก็บังเอิญฝากมาถึงผมด้วย JayJarern ก็เลยโชคดีครับได้มาด้วยนะครับ ส่งกล่องนี้มาให้ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆยังไม่มีเวลาทำแต่พอเห็นนี่ครับ addictive as possible นะครับ เห็นแล้วจะรู้สึกว่ามันต้อง unbox เลยแล้วล่ะ ชักอยากรู้นะครับ และวันนี้ผมมากับน้ำหอมที่ชื่อว่า Boyfriend ครับ มาครับ มา unbox กันปึ๊บนี่เป็นกล่องกระดาษ มีการกระแทกมา โอเค กล่องอลังการดีนะครับ ตัวน้ำหอมนี่ครับมาแล้ว กล่องขาว มีตรงนี้นะครับ เป็นนูนๆนิดนึงสีขาวนะ มองไม่เป็น Pony Stone นะครับ Boyfriend ชื่อกลิ่นนะ คอลเลกชันนี้เหมือนจะมีอยู่ 3 กลิ่น เราต้องกรีดตรงนี้อีก มาแล้ว อ๋อ นี่ครับ เก๋มากนะ เหมือนแบบ ขวดที่ไม่มีฉลาก นะครับ เป็นแบบ เหมือนสลัก เจาะลงไปนะ เขียนว่า Pony Stone Boyfriend Eau de Parfum 1 ออน 30 ml Made in Bangkok เก๋มาก ภูมิใจในความเป็นไทยดี ขวดสวยครับ ขวดสวยมาก ดูดีเลยเอาจริงๆนะ ไม่ใช่แบบขวดมาตรฐานที่เราเห็นกันทั่วไป หรือว่า Copy พวกแบรนด์ดังๆ อันนั้นมันจะน่าเบื่อนะ มาลองดูกันครับว่าเจ้า Boyfriend เนี่ย กลิ่นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาลองดูกัน แขนข้างนี้ยังว่างอยู่นะครับ วันนี้ไปทำหน้าที่ Boyfriend ก็ต้องมา review Boyfriend เป็นกลิ่นที่ปลอดภัยกับผมครับ ไม่มี tobacco <laughs> ถ้า ที่เขาบอกเนี่ยมันครบนะครับ เรามาลองดู ช่วงแรกนะครับ top เราก็จะได้กลิ่นของความสดชื่น citrus เนี่ยอันนี้คือชัดเจนนะครับ ก็คือเบอร์กามอตนะครับ สดชื่นนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นไม้ ความหวานเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความหวานอ่อนๆนะครับ ถ้าเราดูเฉลยเราจะรู้ว่าเป็นวานิลา แต่ว่าถ้าเรายังไม่ดูเฉลยเนี่ยเราจะรู้สึกว่า มันมีความหวานอยู่ แต่มันไม่ได้หวานมาก ดังนั้นเนี่ยมันหวานนิดหน่อยกำลังดีครับ ถ้ามันไม่หวานเลยบางทีมันอาจจะไปทางเขียวอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไป ทีนี้ ถ้าอันนี้ผมฉีดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ฉีดบนกระดาษ พอกลิ่นมันเริ่ม เฟดความสดชื่นมันเริ่มไปเนี่ย ผมรู้สึกว่ากลิ่นหลักๆที่เหลืออยู่ของเขาคือความเป็นกลิ่นไม้ แต่ไม้เขาก็ไม่หวาน และเดี๋ยวเราดูเฉลยเราจะรู้ครับว่าเพราะอะไรนะ เพราะว่ามันน่าจะไม่ใช่ sandalwood นั่นเอง เป็นกลิ่นไม้ครับ ดังนั้นมันจะมีความรู้สึกถึงความแมนแมนมันเป็นน้ำหอมที่มันผู้ชายมากๆนะครับ คือผู้ชายใช้ไม่ต้องกลัวเลยนะ มันไม่ใช่น้ำหอมหวานๆ แต่ว่ามันไม่แก่ เนื่องจากความสดชื่นของเขาอะผมรู้สึกว่า ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเขาตอนเปิดเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน ค่อนข้างแบบมีความเปรี้ยวนะครับ แต่มันจะเหลือไว้เป็นความไม้อะตอนแรกอะผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่วัยรุ่น แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ละ พอฉีดลงผิว ผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมของผู้ชายทำงานได้นะครับ เป็นคุณผู้ชายที่ขรึมๆนิ่งๆ เท่ๆนะครับ ไม่กระตกกระตาก คือความรู้สึกของตัว top ที่มัน fresh และมันเปรี้ยวเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นวัยรุ่นที่แบบ ร่าเริงอ่ะ มันดูเป็น boyfriend จริงๆ แต่ว่ากลิ่นที่ อยู่ที่ผิวเนี่ย รู้สึกว่านี่เพิ่งฉีดไปนะครับ มันก็ปรับเข้ามาเป็นไม้มากๆ ดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นกลิ่นไม้แล้ว มันดูภูมิฐาน มันไม่หวานจัด มันก็เลยไม่ดูแบบหวานเสน่ห์นะครับ แล้วก็ไม่มีดอกไม้ ไม่มี feeling ของความเป็นดอกไม้เลย ดังนั้นไม่ต้องห่วงใครไม่ชอบพวก flower นะ มันเป็นน้ำหอมกลิ่นไม้ในมุมมองของผมนะครับ รู้สึกว่าฉีดทำงานได้นะครับ สุภาพดี ไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็ ไปงานอะไรพวกนี้ผมว่าก็ได้ทั้งนั้น เพราะว่ามันดูแบบมันดูใส่เชิ้ตเสื้อขาวนะครับ ใส่สูทอะไรแบบนี้เป็น น้ำหอมสำหรับคนทำงานได้ กลิ่นก็ไม่ดูรบกวนคนอื่นนะ ไม่ได้มีกลิ่นที่อาจจะเป็นอันตราย เช่นวานิลาจัดจนเวียนหัว เข้าใจง่ายนะครับ เรียบง่าย แต่ว่ากลิ่นเขาไม่ได้แบนนะ มันต้องเรียกว่าความเป็นน้ำหอมอะ น้ำหอมของจริงนะครับ น้ำหอมแท้ๆที่ perfumer ทำ มันจะมีเอกลักษณ์ มันจะมี การเปลี่ยนแปลงของกลิ่น มันจะมีการออกมาแสดงของตัวกลิ่นที่แตกต่าง ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่า เรารู้สึกได้เลยครับว่าเป็นน้ำหอมที่ตั้งใจปรุงมาจริงๆนะครับ จากคนที่ต้องมีความสามารถ เพราะว่าน้ำหอมเขาก็มี character มีระดับเล่นของเขา อายุสัก 30 บวกได้นะครับ แบบดูภูมิฐาน ไม่วัยรุ่น แต่ถ้าวัยรุ่นใช้ ก็จะดูโตกว่าวัย ซึ่งจะทำให้ดูเท่ เพราะว่ามันจะดูว่าแบบ ดูไม่เด็กอะนะครับ ผมว่ามันก็เป็นข้อดีของมันนะ ถึงเวลามาเฉลยข้อสอบกันแล้วครับ เจ้าตัว Boyfriend ตัวนี้นะครับ เขามีโน้ตอะไรบ้างทาง Official อ่ะ ก็มีบอกไว้นะครับ มี Petitgrain Lemon Bergamot อันนี้น่าจะเป็น top note นะครับ Cardamom Virginia Cedarwood ไม้นี่ไงวานิลานี่ครับ ไม้ของเขาเป็น cedarwood นะครับ ก็เลยไม่หวานแบบ sandalwood แล้วก็มี amber patchouli แล้วก็ oakmoss ก็ทำให้ความรู้สึก เขียวๆหน่อย แล้วก็แน่นๆ เท่ๆนะครับ มีความอบอุ่น แล้วก็มีความหรูหราด้วยนะครับ มี patchouli อยู่ด้วย ก็น่าสนใจ ผมมาประทับใจขวดเขามากว่าแบบ เฮ้ยมันสวยอะมันแบบ มันดูตั้งใจดี มันดูมีเอกลักษณ์ดี เปิดออกมาแวบแรกผมไม่เคยเห็นขวดน้ำหอมเขามาก่อนนะครับ นี่เป็น first impression ก็ค่อนข้างประทับใจ สวย การทำตรงนี้แบบเป็นแก้วนะครับ แล้วมันดูแบบมันดูเท่ การที่เขาไม่ติดสติกเกอร์ และใช้วิธีการสลัก นะครับ แบบเจาะแบบนี้มันอาจจะดูไม่ค่อย ชัดเจนนะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดอะไรได้ไม่มาก แต่มันเท่เลยนะครับ มันดูแบบ เท่ดี นะครับ ก็ชื่นชมนะครับ ผลงานของคนไทย กับ Pony Stone ขอบคุณด้วยนะครับ ทั้งทาง Pony Stone ด้วย แล้วก็ขอบคุณ ทางคนมีเซนด้วย ที่ช่วยส่งต่อน้ำหอม Boyfriend ตัวนี้มาให้ครับ ใครสนใจ Boyfriend ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายนะครับ ที่อยากจะเอาไปใช้เอง หรือเป็นคุณผู้หญิงที่อยากจะซื้อให้กับ แฟนหนุ่มนะครับ Boyfriend ของคุณก็ติดต่อแล้วลองไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของ Pony Stone หรือว่า Facebook เขานะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ